จักหน่อยพี่น้องส่งงานนะคะ พี่น้องคะพอดีมากค่ะสวัสดีพี่น้องปองปายเด้อพี่น้องเด้อนะคะ มาขึ้นไลฟ์จักหน่อยนะคะ พี่น้อง สักยี่สิบห้านาทีเด้อพี่น้องเด้อ พอดีไปอันตลาดเด้อพี่น้องมาขึ้นไลฟ์ส่งงาน พอดีออกเสร็จจากงานเจ้านั่นก็ขึ้นเจ้านี่เลยจ้ะไปห้างมาเด้อพี่น้อง ไปซื้อของให้เจ้านายเด้อพี่น้องเด้อ ไปซื้อ ของมาให้เล่า เพราะว่าเราสิกลับมาแล้วพี่น้อง เราสิกลับมาแล้วเราสิกลับมาแล้วเราไปสั่งบอกให้ไปสั่งซื้อของ มาซื้อของปูที่นอนไว้ให้ลูกชายเพิ่นพี่น้องค่ะ ไปซื้อผักซื้อไว้แค่พอใส่ตู้ซื้ออัน ยูเกิร์ตนะคะ พี่น้อง ซื้อยูเกิร์ตไว้ให้เล่าเด้อพี่น้องเด้อว่าซั่นว่า ซื้อบ่หลายดอกจ้ะพี่น้องซื้อแค่อัน อันนี้นะจ๊ะ ซื้อแค่นี้ ตามที่เราสั่งนั่นล่ะ สั่งอันนี้เฮาก็ไว้กินนำกันนะคะ พี่น้องค่ะ เอาไว้กินนำกันนะคะ พี่น้องค่ะว่าซั่นว่า นะพี่น้องค่ะ แล้วไปซื้อกล้วยไว้ให้เราเด้อพี่น้องเด้อไปซื้อกล้วยนะจ๊ะพี่น้องค่ะ ก็เลยไปซื้อไข่ซื้อหยังไว้ให้เรานะคะ พี่น้อง เออซื้ออัน ผลไม้เด้อพี่น้องไปซื้ออัน อาหารซื้ออันครีมนะจ๊ะซื้ออันโฟมมาซื้ออันหยังซื้อไว้ให้เราเด้อพี่น้องเด้อ ขนมปังเด้อจ้ะพี่น้องขนมปังซื้อไว้แล้ว ขนมปังนะจ๊ะเราสิกลับมื้ออื่น เพราะว่าเรากลับมามื้ออื่นข่อยบ่ได้นั่น ฮัลโหลสวัสดีจ้าอันโอ้ยเปลี่ยนสุดสวยอันสุดใจสายใจมาอีกแล้วนะจ๊ะว่าซั่นพอดีไปซื้อของมาให้เจ้านายขึ้นไล่จักอันยี่สิบห้านาทีเพราะว่าอันช่วงเย็นอันสิไปอัน หาหมอ สิไปหาหมอก็เลยขึ้นมามาเฮ็ดงานต่อเลย ลงจากบ้านนั่นก็มาบ้านนี้ว่าเมื่อเช้าก็บ่ได้แว่นไปหาไผพี่น้องเด้อมื้อวันจันทร์เฮ็ดงานนะจ๊ะน้องสุดๆน้องสายใจนะจ๊ะว่า สวัสดีจ้าช่างบอย สวัสดีนะจ๊ะ พอดีมาซื้อของให้เจ้านายนะจ๊ะเจ้านายบ่อยู่เฮาก็เป็นบ้านเฮาให้ล่ะ เพราะว่ากุญแจอันนั้นเฮาก็อยู่กับเฮาเบิด เพราะว่าเฮาล้างล้างตู้เย็นไว้เนาะล้างตู้เย็นของอันนั้นเฮาก็เอาเก็บไปบ้านเฮาเบิด ของอันยังของที่ว่าเหลือนะเฮาก็เก็บไปบ้านเฮา เวลานี้เฮาก็ไปซื้ออัน อันนี้มาไว้ใส่ตู้เย็นไว้ให้เราเพราะว่าเราสิกลับมามื้ออื่นเราโทรมาบอก แล้วโทรมาบอก เพราะว่า เฮาก็ใส่ใส่การ์ดเรานั่นล่ะการ์ดเรานั่นล่ะเอาการ์ดเราน่ะมาการ์ดเรา เพราะว่าเออ เพราะว่า เราสิมีการ์ดให้เฮาไว้ซื้อของซื้อของใส่เวลาเราบ่อยู่จั่งซี้นะ ซื้อของอัน เราบ่อยู่เราบ่อยู่เฮาก็มาเฮ็ด เฮ็ดชั่วโมงหนึ่งสองชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งจั่งซี้นะ บางเที่ยเพราะว่าเราบ่เฮ็ดเราก็เฮ็ดแล้วอันหยังแล้วเบิดแล้วเนาะพี่น้องคะ ทำแล้วหมดแล้วก็เลยทำเราไปทำไม่ต้องทำเยอะ เพื่อว่าแกไม่ให้ต้องไม่ให้เราขาดรายได้ เราเป็นนายอำเภอเราแต่ก่อนเราเฮ็ดงานอยู่อันอันนี้เด้ออยู่อัน อำเภอ ก็ว่าเฮ็ดไปโลดว่าซั่นบ้านเจ้าของว่าซั่นว่า เธอเป็นบอสฉันบ่อยู่ว่าซั่นว่า โอ้ยทุกมื้อกับพี่น้อง อยู่นำกันกะอันอยู่นำกันกะ เวินพี่น้องอยู่นำกันบ่ต้องนั่นพี่น้องเด้อกินอยู่นำกันกะ พุ่นแล้ว จิบพุ่นน่ะกินสลัดไปซื้อสลัดมาไว้ให้เราพี่น้องค่ะว่าซั่นว่าโอ้ยข้าวหอมสวัสดีจ้าน้องข้าวหอมเลิฟสองขอบคุณค่ะว่าซั่น ส่งงานสักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ไปซื้ออันนั้นไอ้นี่ เอาไว้ให้แกทำสลัด เราไม่ได้ซื้อเยอะหรอกเพราะว่าวันวันวันพุธเราไปอีก วันพุธเราก็ไปเดินตลาดสดกับแก แต่ลูกชายแกมาส่ง ได้ผลไม้พี่น้องได้มะเขือเทศไว้สลัด ไม่ได้ซื้อหยังหลายดอกขาดแต่หยังน้อนี่นี่ขาดแต่หยังได้น้อว่าซั่นจ้ะ ก็ได้อันอันนี้ส้มผมมาให้เรา ซื้อนี่ อยากลืมหยังแล้วก็ว่ามีแค่มีอันหยัง ว่าบ่ต้องซื้อหลายดอกว่าซั่นว่าเดี๋ยวมื้อวันนั้นพุธเฮาไปซื้อกันของเฮาไว้กินอันก็ซื้อสลัดมาให้เรานำซื้อสลัดมาพี่น้อง ซื้อสลัด ปูผ้าปูที่นอนผ้าปูที่นอนเฮาซัก เฮาซักไว้เฮาก็รีดเฮาก็รีดอันไว้ เฮาก็รีดไว้รีดแล้วเฮาก็ปูเพราะว่าเพิ่นมามื้ออื่น แล้วมามื้ออื่นตอนบ่ายๆ แต่สามารถซื้อขนมปังยาเป็นแผงมาไว้ให้เราอีก แล้วก็เตรียม หน้าที่เฮาก็หูหน้าที่เฮาก็เตรียมไว้ให้เพิ่นว่าซั่นน่ะพี่น้อง อันนี้มะเขือเทศเนาะอันนี้อันนี้โทมัสอันนี้อัน มะเขือเทศกับไอ้มันฝรั่งเด้อพี่น้องเด้อ ซื้อจัดไป เฮ็ดไปนะพี่น้อง เตรียม เขาซอกใดมุมใดเฮาฮู้เบิดว่าซั่นล่ะ แค่นี้ก็เบิดตั้งห้าสิบหกสิบเนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้หยังมันหลายดอก ไปเลยมานะพี่น้องนะมาคุยกับพี่น้องได้ขนมปังมาพี่น้องคะได้ขนมปังได้เอาอะโวคาโดได้อันผลไม้ไว้ให้เพิ่นนะจ๊ะเหลือแต่อันนั้นบ่มีอัน ต้องไปซื้ออีกอย่างหนึ่งเพิ่นว่าบ่ต้องไปซื้อหลายเพิ่นก็ซื้อไว้ให้เพิ่นแค่นี้ละจ้าว่าซั่นว่า โอ้ยหายไปใดอัน สวัสดีจ้าว่าโอ้นางทัดซี่ว่าซั่นว่าโอ้ยข่อยเป็นไปห้างมา ผัดไทยข่อยไปซื้อของมาให้เจ้านายแล้วโทรมาสั่งข่อย ว่าเราสิมา เราสิมาออกเราจะออกจากพุ่น ประมาณบ่ายสองบ่ายสามมาถึงที่กับประมาณทุ่มหรือสองทุ่ม ว่าซั่นว่าฝนตกบ่ตกฝนตกอยู่ ฝนตกอยู่ฝนตกอยู่ ตกเนี่ยก็เปียกเนี่ยเปียกเข้ามาบางหนึ่งนี่ เปียก ว่าสิสันเซ็ตอันระเบียงไว้ให้เพิ่นฝนมันตกเปียกแซมแซะอยู่ก็เลยบ่นั่นว่าซั่นว่า ฝนตกอยู่จ้าว่าซั่นว่าโอ้ยน้องกาหวัดดีจ้าน้องกา เป็นจังใด อ่าพี่WANPENบ่ได้ไปหาได้เยอะว่าซั่นพี่WANPENทัดเฮ็ดงานแล้ว นี่ก็เฮ็ดงานแล้วมาซื้อของมาปูที่นอน รีดผ้าปูที่นอนไว้ให้เพิ่นแล้วก็ปูปูจัดเตียงไว้ให้เพิ่น ก็สิไปหาหมออีกเด้นี่ ได้อันโอ้ยพี่น้องอันพี่น้องเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งพี่น้องแต่ก่อนอันบักปุ่มบักใหญ่เดี๋ยวนี้โอ้ยพี่น้องนับเส้นเอาได้เด้ออันไม้ถูพื้นนะพี่น้อง เบิ่งเอาเนี่ย อันนี้สามยูโรเด้อแต่ก่อนน่ะเป็นก้อนเป็นปุ่มจังซี่นะพี่น้องเบิ่งเอา เบิ่งเอาไตอึดไตอยากเฮ็ดมาเฮ็ดเป็นไห้พี่น้องพี่น้องเฮ็ดเป็นไห้อีหลีเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวนี้เฮ็ดเป็นไห้อีหลีเห็นบ่ข่อยเอามาเฮ็ดไฟเสร็จอัน กินข้าวเที่ยง โอ้ยข่อยบ่ทันได้กินเที่ยอันผัดไทยข่อยบ่ทันได้กินข้าวเที่ยงเที่ยข่อยออกมาจากบ้านนั้นตึกอัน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 ตึกหลังเดียวกันอันทั้งทั้งอันล็อกสิบสองข่อยก็ขึ้นมานี่เลย เพราะว่าขึ้นมาดีเลยจังซี่นะ ของแพงแมนเห็นบ่เดี๋ยวนี้แค่เนี้ย มันสินับหยังนับเส้นเอาบ่พี่น้องมันจะไปแกว่งไปแกว่งมันสิพอนเปียก เปียกแล้วก็ เอาเจาะหน่อยเดียวเห็นบ่ สิเอามาซื้ออันไว้เซ็ตอัน อันระเบียงนั่นนะแม่เวลานั่น <coughs> โอ้ยคน ไปซื้อน้ำซื้อท่ามาไว้ให้เราน้ำเบิดเพราะว่าช่วงกำลังร้อนเนาะข่อยมาเฮ็ด ข่อยมาเฮ็ดแล้ว อยากกินหยังว่าซั่นว่า ช่วงฮ้อนมาเฮ็ดเฮ็ดขัดของขัดเครื่องเงินเครื่องอันไหนเล่าว่าซั่นเหลือ เหลือข้างเดียวอันยังเหลือข้างเดียว <laughs> เหลือข้างเดียวมันบ่เหลือข้างเดียวแล้วทัดเบิ่งสินะแต่ก่อนอันปุ่มบักใหญ่แหมเฮ็ดเป็นหายเป็นขาดอะแท้วะทุกมื้อนี่แหมพุ่นเฮ็ดจะเนาะว่าซั่นเปิดสิสิบ่อันซอยของเจ้าของออกมาต่ออยู่บ่พุ่นน่ะเบิ่งสั่นเฮ็ดเหลืออยู่เฮ็ดแต่ก่อนแหมแต่ก่อนอันบักใหญ่เด้แต่ก่อนอันบักใหญ่เด้เนี่ยแต่ก่อนอันบักใหญ่เดี๋ยวนี้เลยล่ะว่าสิไว้อันอันข้างในก็คือข้างในอ่ะข้างอันผ้าถูพื้นตะกี้มันใหญ่สองเท่าแม่นแม่นแม่นน้องทัดมันแม่นอีหลีมันใหญ่อีหลีแต่ก่อนน่ะเดี๋ยวนี้น้อยกับแพงนำแต่ก่อนอันบักใหญ่ถูกนี่นะเห็นบ่สิไปเฮ็ดอันหยังได้ทุกมื้อนี่แหมอืมก็เลยโป๊ดพี่น้องว่าสิว่าสิเอาไปไปไว้เซ็ตอันข้างนอกอะนะอันระบะอันระเบียงน่ะนะเพราะว่าฝนตกอันเศษไม้เศษอันเวลาเรารดดอกไม้ใบมันโลนเวลาอันรดน้ำมันเหลืองเราก็เทน้ำยาลงน้ำยาอันให้เตอร์น้ำยานั่นลงลงเศษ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 เวลามันกัดมันขาวเราเอาข้างในเอาไปถูทีนี้เราก็ต้องมานั่งเอามาปั่นปั่นใหม่ข้างนอกก็คือข้างนอกข้างในก็คือข้างในเวลาข้างนอกมันขี้นกขี้หยังว่าซั่นล่ะเราก็เอาแซวนี่ก็ไว้ตั้งไว้ข้างนอกต่างหากเบิ่งพี่น้องแค่เนี้ยแต่ก่อนแต่ก่อนยังสี่นะแต่ก่อนกำห่มยังสี่ได้แต่ก่อนสองอันยังสี่นะกำไว้ยังสี่ได้เดี๋ยวนี้ไหมเฮ็ดเอาเจาะหน่อยนึงดานดานเออจ้ะขอบคุณหลายๆเบิ่งแดเออดานดานนั่นไปขอบคุณหลายๆดานดานเออดานกับข้านดานมาจ้ะจะจมยังไม่ได้จมบนซื่อๆน่ะมันน้อยเบิ่งมันน้อยอุบาทอุบายเบิ่งเนี่ยนี่มันจักเส้นเนี่ยเบิ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าเซนเห็นบ่อาทิตย์ที่อาทิตย์ที่แล้วข่อยไปปารีสผัวไปนำฟ้าวว่าซั่นปานควายอัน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 ควายเสือเอินอ่ะอ่ะอ่ะปานควายสิออกลูกโอ้สิว่าควายสิเสือก เขียนเขียนมาดีๆด้วยอ่านเป็นวันนี้โทรหาด้วย <laughs> ไม่รู้ถ้าได้กินยาหมอเอายาให้กินก็ไม่รู้ว่าจะได้โทรหาไหมถ้าไม่ง่วง โอ้ย ไปกับลูกกับผัวเนาะ <laughs> เนี่ยเดี๋ยวผู้เฒ่าอ่านอ่านกันอ่านกัน <laughs> สวัสดีจ้าพี่สุกาย <laughs> ก็บอกว่าบ่ต้อง <laughs> จน เสียเบิดแม่นบ่ เบิ่งอ่านผิดอัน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 ส่องอันนี้ก็ส่องอันนี้ก็อันอันธนาพรนะก็ ธนาพรอันน่ะเล่าเรื่องเล่านะก็ยังก็ไปเอิ้นเรื่องเล่าผีอีหลี เปลี่ยนให้เขาไปเบิดก็ยังว่า อ่านเขียนมาดีๆด้วยตายังบ่ดีอยู่สิได้ไปตัดแว่นอีหลีเดี๋ยวนี้สิได้ไปตัดแว่นอีหลีน่ะ ตัดแว่นเวลาเฮาก้มเฮ็ดงานก้มนั่นก้มนี่เวลาเฮาก้มผู้เฒ่านี่ จมผู้เฒ่านี่มันสิตกดังมันบ่มีมื้อใดมื้อใดก็สิเอาอันเอาหมากฝรั่งไปติดไว้กับคานท่ออันขาแว่นตาอันหนีบไว้เพื่อให้ดักให้บ่ให้มันตก เห็นบ่ ก็เลยนั่นได้ของผักได้ผลไม้มาให้เราแล้วส่วนนี้ก็ยังสิมีอันไปเสื่อนขนมปังไว้ให้เราอีกขนมมันแต่ของยายได้แล้วของลูกเราอีก ก็สิสั่งหยังได้แล้วว่าบ่ได้ลืมหยังนะก็สิบ่ได้ลืมหยังบ่ได้ลืมหยัง แล้วก็บอกว่ามีอันซื้อไข่ หกซื้อไข่แพ็คหนึ่ง ซื้ออัน ชมบงแล้วก็ซื้อสลัดซื้อมะเขือเทศ ซื้ออันนั้นเฮาก็ว่าเฮาเฮาก็ว่าบ่ผิดนะก็ว่าบ่ผิดนะบ่ผิดก็บ่เป็นหยังดอกว่าซั่นว่าสวัสดีจ้าน้องเมย์ว่าซั่นว่า อยู่ที่โรงพยาบาลละ ทำลูกทำเอกสารบอกโอ้ เดี๋ยวพี่ก็บ่ายๆเดี๋ยวพี่ก็ประมาณสี่โมงห้าโมงก็ไปหาหมอหมอนัดห้าโมง เอาผลตรวจไปให้หมอ จะไปถามดูทำไมไม่สบายเหรอคะพี่เมย์ว่าซั่นว่า บ่แม่นอันเอาใบอันนั้นบ่ใบประกันใบประกันสุขภาพลูกเอาไปให้โรงเรียนบ่แม่นติเพราะว่าส่งโรงเรียนเปิดเทอม ส่วนโรงเรียนเปิดเทอมนี่ก็สิเป็นจังซี่ล่ะ ใบอันนั้นใบประกันอันนั้นใบประกันอันนี้ไปต้องไปชอชอร่องไปโน่นไปนี่ ว่าใช่ไหม กว่าสิได้อันนั้นอันนี้อุ้ยกว่าสิเสร็จเอกสาร วาดกับคุณนาย ต้องไปซื้อสุดนั่นสุดนี่อีกเออ สุดจะก็เปลี่ยนอยู่เลยพี่น้องเฮ็ดงานบ่ทันวะ คืน อะหยังน้อนี่ดิ อันนั้นขี้นะขี้แม่นหมอนัดพี่วัน คือบอนัดหมอมาหาแหน่โอ้ยมันมันคำมันมันมันนัดบ่ได้บอกว่าหมอมันบ่ว่างว่าซั่นว่าสินัดมันมาแล้วสิให้มันนัดมาบ้านก็สู้บ่ไหวมันแพงว่าซั่นว่า แล้วเฮาก็ต้องให้หมอนัดว่าซั่นว่า ถ้าหมอนัดอันนั้นฉุกเฉินซั่นว่าอันเดียวว่าเออ ปีนัดหมอมันมาฉุกเฉินว่าซั่นว่า ขั้นวิกฤตว่าซั่นว่า <laughs> ขั้นวิกฤต <laughs> ขั้นวิกฤตแปดสิบ <laughs> ความดันแดก <laughs> ความดันแดกก็เลยอันนั้นว่าซั่นหมอ หมอลงหน่อยแม่นแม่นแม่น พี่นัดไว้ตั้งแต่อัน ตั้งแต่ใดพี่ไปอัน ตรวจเลือดตั้งแต่วันที่ยี่สิบ ยี่สิบห้ากรกฎาคมนี่นี่พอเสร็จแล้วก็โทรนัดหมอพอดีหมอไปว่ากล้องก็เลยต้องมาได้มื้อนี้ ได้มื้อนี้ ก็พอดีได้คิวอันหาโมงหาโมงสิบห้า หาโมงสิบห้า ยาวคิวยาว ฉุกเฉินฝรั่งเศสนั่งรอเกือบโอ้ยถ้าไปโรงพยาบาลบ่ต้องเว้าเด้อ บักหาชั่วโมง บักหาชั่วโมงพุ่นโรงพยาบาลนั่น กลัวหมอเขาจะตรวจกลัวหมออันกลัวคนจะเรียกบางคนก็ซอกก็มีว่าซั่นว่าฉุกเฉินแนวนั้น ว่าโดยมากเขาก็ถ้าคนหนุ่มๆสาวๆนี่เขาก็สิเอาแต่อันคนแก่ซะก่อนเอาคนแก่คนใดไหวเขาบ่ไหวเขาก็ เรียกพุ่นล่ะค่อยค่อยแล่นเข้ามาเบิ่งว่าซั่นตรงนี้ซักแงกๆๆว่าหมอมันน้อยหมอมีน้อยเดี๋ยวนี้ หาหมอยาก หมอก็น้อย แต่หมอประจำบ้านก็หายากเด้อพี่น้องเด้อทุกมื้อนี่ ลดลงไปเบิด แถวให้ว่า อยู่ลำบากมันบ่ได้ไปเคียงคิวคือบ้านเฮาบ้านเฮาไปปึ๊บก็แล่นปึ๊บเข้าคลินิกก็ปึ๊บไปหาหมอปึ๊บว่าซั่นว่าแต่ว่าอยู่นี่มันก็ต้องนัดเนาะนัดตามเวลาไปหาหมอฟันก็โว้ยกว่าจะได้นัดคิวกับปื๊ดว่าซั่นว่า นัดรออยู่นั่นหมอแว่นหมอตาก็คือกันอันหยังก็คือกันเบิด กว่าสิไปได้ ต้องนัดเป็นมื้อเป็นมื้อคิวไผคิวมันสี่ปีแล้วว่าเด้อข้อย หาหมอประจำบ้านได้ว่าซั่นว่า คนสิตายก็ต้องจองวันนัดแม่นแม่น มีใช่น้องกา ต้องมีวันนัด อะไรก็ช่างนัดหมด อยู่นี่น่ะมันต้องทำเป็นตาม step step เขา ปึ๊บหมอให้ ใบไอ้ตรวจเลือดมาเราก็ต้องโทรนัด เช้ามาแล้วก็ต้องไปโทรนัด ถ้าว่าซื้อคนแก่ ถ้าคนแก่จริง ๆ ก็ต้องโทรนัดมาเจาะที่บ้านคนอย่างเงี้ย กว่าจะได้นะก็มันไม่ได้ง่ายๆ วัดตรงไหนโอ้มันบ่มีวัด หาวัดบ่มีอืมมันบ่คือบ้านเฮาอ่านดีๆว่าซั่นว่าโอ้ยก็อ่านดีๆสิตายก็ต้องจองวัดพอดีโอ้ยมันบ่มีบ่อนจอง มันบ่ได้ง่ายๆเด้อว่าซั่นอยู่นี่ ขนาดกว่าสุดตายก็สิได้จะออก เจ้านายกว่าสิเล่าสิได้ออกก็ตั้งหลายมื้อกว่าสิได้เผา กว่าสิไปได้อั่นไปไว้กับญาติเราก็ยังบ่มี กระดูกเราก็ยังอยู่บ้านอยู่ กระดูกเราก็ยังอยู่บ้านอยู่ ยังอยู่บ้านนะอยู่โกดอยู่บ้านนะอยู่ห้องนอนเราน่ะ ว่าซั่นบางทีจองวัด ว่าจะได้สองอาทิตย์ แม่นแม่นกว่าถ้าถ้าบ่มีคิวหลายถ้าบ่มีคิวคิวหลายเขาก็บ่เผาให้เด้อยู่ซั่นแต่บางคนฝรั่งเขาก็เผาเขาก็เผาแบบเอากระดูกไปไว้นำญาติเขาแบบมันมันมันแพงเนาะอยู่นี่เนาะเนาะน้องน้องทัดพระสุสานมันแพงนะเขาเอากระดูกเขาก็เอากระดูกไปวางตั้งตั้งเอาใส่ตั้งในหลุมตั้งเรีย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 งกันไว้กว่าสิได้นะมันบ่ได้ง่ายๆคือบ้านเฮาเด้อพี่ลายสวัสดีเด้อพี่ลายสองสวัสดีค่ะจ่ายค่าบ้านสัปเหร่อรอวัดเออแม่นถูกต้องกลัวสิได้กลัวสิได้ออกเราก็กลัวสิเคลียร์กลัวสิอันนั้นเฮ็ดอันนั้นเฮ็ดอันนี้เราก็พอดีคิวมันมีอยู่เจ็ดคนบอกเราเผาน่ะเราเผาน่ะเราเผาแล้วดอกกระดูกเราก็ยังเอาไว้บ้านอยู่แต่ว่ามันยังอยู่นี่มันยังบ่ทันมีคิวนั่นคิวว่าง คิวว่างเนาะคนคิวว่างเขาก็จอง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  แต่ของพวนอันยายเราก็นี่เราก็กลัวสิได้ไปฝังแล้วก็เอาไปไว้อันอันนั้นก่อนดีกว่ากว่าเราสิฝัง เพราะว่ามันบ่มีคิว เขาสิฝังให้นั่นน่ะคนที่เขาไปเฮ็ดฝังเฮ็ดหยังนั่นเขาสวดอันเฮ็ดแล้วเข้าโบสถ์เข้าหยังแล้วแล้วเขาก็ไปคิวรอคิวฝังอีก มันก็บ่ได้ง่ายๆว่าซั่นน่ะเผาก็แพงแม่นถูกต้อง เผาก็แพงอันหยังก็แพง มันบ่ได้คือบ้านเฮาง่ายๆนะบ้านเฮาอะข้อยก็บอกผัวละข้อยสิเผาไปลอยทะเลเออก็แม่นพี่ก็เอาคือกันจั่งซั้นน่ะ แต่ผัวบ่เอาบ่เผาให้ฝัง ลูกก็ให้ฝังบ่เผาว่าซั่นมันร้อนว่าซั่นว่า <laughs> <laughs> ฝนตกว่าซั่นว่า บึงอ่ะบึงกาฬฝนตกบ่อยู่นี่ก็ตกเด้อตกนี่มืดกว่ามืดครึ้มจ้องมืดมืดอยู่อะ มืดอยู่เนี่ย ฝนตกมืดอยู่เนี่ยคือกันนั่นล่ะ ตกคือกันมืดคือกันอยู่นี่ว่าซั่นว่า ข่อยก็เลย มันก็เหมือนกันนะน้องกาอยู่นี่บางคนบางคนเขาก็เผาบางคนเขาก็ บ่ต้องเสียค่าสุสานแม่นค่าสุสานแล้วก็เสียเสีย ของยายนั่นแล้วก็ยังเสียเสียค่าอัน ของลูกทั้งไอ้ทั้งแม่ทั้งผัวเราเราไปเสียเราไปตะหักเราเอาไปเอาไปฝังไว้อันนั้นก็อยู่อัน อยู่อัน บ้านเราบ้านนอกเราคนอยู่อันนั้นก็ โอตุลูดพุ่นนะเราไปฝังไว้พุ่นนี่นี่แล้วส่งเช็คไปเราส่งแล้วส่งอันเช็คน่ะไปน่ะให้คนเฮ็ดคนสุสานนั่นน่ะพันนั่นพันพันห้ายูโรแม่นบ่พอเสียภาษีเสียอันหยังนำจังซี่นะ เพิ่นเสียไปปีนี้เพิ่น ส่งไปทางอันจดหมายเนาะส่งไปทางจดหมาย จัก ก็พาเราไปแจ้งความแจ้งอะหยังแต่ว่าได้ขึ้นมาแล้วได้ขึ้นมาแล้วมีคนเอาไปคืนทีนี้มันมันขีดนั่นแหมมันขีดมันขีดอัน ซื้อออกขีดนั่นน่ะขีดอันแล้วทีนี้มันก็เอาทีนี้ว่าเรา พอขีดซื้อไปอันนี้แจ้งตำรวจเขาก็ตามเจอเนาะอยู่นี่เขาก็ตามจามเจอว่ามันไปขึ้นธนาคารใดอันใดน่ะนะ ยะยามดีๆก็เขาก็ยังมีเวลาเว้านำเนาะบ่ตายเขาสิมาก็เบิ่งตี้ว่าซั่นว่าเออมันก็แม่นนั่นล่ะ มันก็เลยอั่น เพราะว่ามันบ่คือบ้านเฮาบ้านเฮาก็ปึ๊บสามมื้อเจ็ดมื้อเข้าวัดเผาปึ้มว่าซั่นว่า อยู่นี่ก็ต้องรอคิวรออันหยังรออันนั้นรออันนี้กว่าสิได้ง่ายๆ กว่าสิได้ออกเอกสารกว่าสินั่นกว่าอีนี่อยู่ ของผัวเราก็เป็นอาทิตย์พุ่นนะกว่าสิออก บ่มีคิว นี่ก็เราก็เอาไว้นี่ก็เราก็บ่ฮ้อนบ้านได้ฝังที่นั้น แต่ว่าอันเราสิเราแบ่งไปทางบ้านแล้วบ้านผัวเราอีกเราเอาไว้นี่อีก สองกล่อง เห็นเห็นอยู่ในห้องเรานะคะพอดีว่าซั่น รอโดนว่าซั่นโอ้ยอยู่นี่มันต้อง ส่งสิ คือสิติด ไข่ลูกผัวว่าซั่นเอ้าไข่ติดหยังอีกล่ะเนี่ยติดอันหยังอีก ติดอันหยังอีกว่าซั่นว่า <coughs> สิติดหยังอีก นะอากาศมันเปลี่ยนเดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็หนาวอันนี้ก็ฝนตกมาตั้งแต่มื้อวันเสาร์ตกมาลินแซะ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 บ่ได้ออกไปได้ อยู่บ้าน มื้อวันเสาร์ก็พี่ก็ไปหาหมอกระเปียกอ่อนยอดกลับมา ไปหาหมอฟันพอดีเขาจะไปเอา ใส่ฟันนะมันใส่บ่ได้คันอันข้างในมันยังหายบ่ดีอันข้างในมันยังเป็นแดงๆอยู่ แผลมันยังยังบ่ทันได้จับตัวน็อต เขาให้กินยา โอเค ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อพี่น้องว่าซั่นเว้าหลาย อยู่ดอกก็โทรหาเฮา เศร้าแน่ว่าซั่นเอ้ย อะไรทุกอันขอบคุณน้องกาน้องพัดนะพี่ไล่ขอบคุณทุกๆคนเด้อน้องมุ่งน้องเม่นะคะขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจนะคะขออนุญาตลงก่อนเด้อพี่น้องเด้อยี่สิบห้านาทีแล้ว ว่าซั่นว่า มันหนาวลงมาแม่นแม่นแม่นมันมันหนาวลงมาแล้วอากาศลง วันนี้ก็ คุณยายเราก็จองหาคิวเมื่อใดว่างว่าซั่นว่าเอาเสื้อแขนหนาวออกมาจากลังว่าซั่นว่า อยู่ดีมีแห้งโอเคโอเคว่าซั่นขอลงอนุญาตละบ๊ายบาย